สวัสดีค่ะทุกคน11 Hero Production จะพาไปชมการประกวดวัวฮินดูบราซิลเพศเมียอายุ 3-6 เดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการประกวดณสนามดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ 2 เดือนธันวาคม 2566 นั่นเองค่ะ และเราจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีมือจูงฟันน้ำนมด้วยจ้า 2-3 ตัวเลยทีเดียวนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ตัวไหนจะได้ลำดับที่ 1 2 3 ไปครอบครอง ไปฟังผลการประกวดกันเลยจ้า
ครับต่อไปเป็นการประกาศผลรุ่น 3-6 เดือนนะครับ เพศเมียสีแดง ชนะเลิศอันดับ 3 นะครับ ได้แก่เบอร์หนึ่งครับ แจ่มจันทร์ครับ อันดับสองนะครับบะหมี่และอันดับหนึ่งตาหวานครับ
ไหนบะหมี่นี่บะหมี่เหรอคะเขาจะชื่ออะไรคะ
รุ่นต่อไปนะครับมีทั้งหมด 11 ตัวนะครับ เบอร์หนึ่งกำไล เบอร์สองเจย่า เบอร์สามกุหลาบเบอร์สามเบอร์
นี่ได้ที่หนึ่งนะคะ
แต่แต่ก็ยัง
สี่ข้าวหอม เบอร์ห้าเมษา
ก็ยัง
เบอร์หกต้องตา
แต่เราก็มั่นใจ
เบอร์เจ็ดข้าวหวาน เบอร์แปดทองคาว
นี่บางอนาคตไว้ยังไงทีนี้พอเขาได้ที่หนึ่ง
เบอร์เก้าน้ำเพชร เบอร์สิบปลายฝนและเบอร์สิบเอ็ดพริตตี้ครับ
ได้ก็ขายอ๋อแล้วขายได้ก็ขายนะครับอย่างที่บอก
เข้าให้ตรงตามหลักนะครับ
แชมป์ก็ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว
ดีใจไหมครับ
ก็แบ่งด้วยตรงนี้นะครับ
คนเลี้ยงยิ้มแก้มปีเลยนะคะได้ที่หนึ่งนะคะ
อยุธยาครับทีมงานอยุธยา ใหญ่มีมครับใหญ่มีมอยุธยา
เดี๋ยวเดี๋ยวจูงออกไปเลยลูก เดี๋ยวพี่ใหญ่มา อันนี้ที่หนึ่งนะ